ชายคนนั้นไม่เคยใช้กระสุนจริง แม้เป้าหมายจะอยู่ในระยะทำการ เขากลับเล็งปืนไปที่รถยนต์ เสกกระจกที่แตกออกพุ่งเข้าที่ยางรถอย่างแม่นยำ หลังจากบรรจุกระสุนปืนอัดลม และเก็บกวาดที่เกิดเหตุเรียบร้อย ชายคนนั้นก็หายตัวไปทันที แม้แต่ตอนที่ FBI มาถึงที่เกิดเหตุก็ดูเหมือนเป็นเพียงอุบัติเหตุบนท้องถนนธรรมดา ชายคนนั้นทำภารกิจสำเร็จลุล่วง โดยไม่มีอะไรผิดพลาด แต่ที่น่าแปลกคือ ครั้งนี้เจ้านายกลับสั่งให้เขามารับค่าจ้างด้วยตัวเอง ชายคนนั้นไปถึงจุดนัดพบตรงเวลา แต่ทันทีที่ก้าวลงจากรถเขาก็ถูกลอบโจมตี โชคดีที่เขาหลบหลังรถได้ทัน และหนีรอดมาได้ ส่วนมือปืนที่โจมตีก็รีบขึ้นมอเตอร์ไซค์พยายามหลบหนี แต่ด้วยความลนลานจึงขี่เข้าไปในซอยตัน คนร้ายจึงหันกลับมาสู้ ชายคนนั้นใช้ลูกเตะสกัดจนอีกฝ่ายล้มลง มือปืนพยายามต่อสู้เพื่อเอาชีวิตรอด แต่ก็ไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเขาเลย ฉันไม่บอกอะไรแกทั้งนั้น หลังจากเค้นข้อมูลจากมือปืน ชายคนนั้นก็รีบโทรหาเจ้านายของตน เมื่อรู้ว่าทั้งหมดนี้อาจเป็นกับดักที่เจ้านายของเขาวางไว้เอง เขาก็โกรธจัดเขาจัดฉากให้การตายของมือปืน ดูเหมือนอุบัติเหตุแล้วจึงจากไป แต่ในคืนนั้นเอง เขาก็ได้รับข่าวร้ายที่ทำให้ใจสลาย แฟนเก่าของเขาเสียชีวิตแล้ว ในวันงานศพเขาเดินทางไปยังหลุมศพของเธอ ตอนนั้นเองเพื่อนของแฟนเก่าก็เห็นเขา และทำท่าจะเดินหนี แต่แล้วเธอก็ตัดสินใจบอกความลับสุดช็อกว่าก่อนตายแฟนเก่าของเขากำลังตั้งท้องลูกของเขาอยู่ ข่าวรายงานว่าเธอถูกโจรสองคนฆ่าชิงทรัพย์ ซึ่งโจรทั้งสองก็ถูกฆ่าตายในเวลาต่อมา แต่ด้วยสัญชาตญาณอันเฉียบคมของนักฆ่า ชายคนนั้นกลับรู้สึกว่ามีบางอย่างไม่ชอบมาพากล เขาแอบเข้าไปในบ้านของแฟนเก่า และได้จำลองเหตุการณ์ฆาตกรรมขึ้นมาใหม่ เขาก็พบความผิดปกติได้อย่างรวดเร็ว เขาพบว่าโจรสองคนนั้นฆ่าเธอ แต่กลับหยิบไปแค่เหรียญไม่กี่เหรียญ แล้วก็หนีไป ซึ่งมันไม่สมเหตุสมผลเลย จากนั้นเขาไปตรวจสอบรายงานชันสูตรศพ แล้วพบสารโซเดียมบาร์บิทูเรตในเลือดของแฟนเก่า ซึ่งเป็นวิธีที่นักฆ่ามืออาชีพนิยมใช้ พวกเขาจะเค้นข้อมูลจากเหยื่อก่อน แล้วค่อยจัดฉากกลบเกลื่อน เป็นไปได้อย่างยิ่งว่าโจรสองคนนั้นเป็นเพียงแค่แพะรับบาป ตอนนี้เขาจึงมั่นใจแล้วว่าการตายของแฟนเก่าเป็นฝีมือของนักฆ่ามืออาชีพ และวิธีการที่ใช้ก็เหมือนกับอดีตเพื่อนร่วมงานของเขาสองคนไม่มีผิด